ดูดิ โอ้ มันว่าเสียกอยทำอะไรให้เรากินโอ้ นี่ครับ
อะไร
ต้มยำไก่บ้านเอ้ยไม่ใช่ อะไรนะ
เอา
ผัดเผ็ด
เลย
เอ้ยผัดเผ็ดไก่บ้านนี่ฮะดูดิไก่เต็มจานเลย ผัดเผ็ดไก่บ้านกับ อันนี้ก็คือกะเพรา คือกะเพรา ตัวเนี้ยมันคือกะเพรา บ้าน บ้านนอกกะเพราใบเล็ก
กะเพราทุ่งนา
กะเพราใบเล็กเนี่ยมันจะมีความอร่อย มีความหอมเวลาเราผัดไปแล้วมันจะ
มีความหอมและความเผ็ดร้อน
มีความเผ็ดกินไปแล้วมันจะเผ็ดด้วยฮะมันจะเผ็ดร้อน
เขาเรียกว่า
เฮ้ยใครโดนไฟวะ
ไอวี่
ถ้าเทียบกับไส้คลื่นเลย
เสียกอยของเราอย่างนี้ โอ้โห รู้เรื่องกระเบื้องแตก เสียกอยครับวันนี้เมนูอะไรครับ
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดไก่บ้าน
ผัดกะเพรา ผัดกะเพราผัดกะเพรา
ผัดกะเพราโอ้ผัดกะเพราไก่บ้าน นี่เราเอาไก่ลงกระทะไปแล้ว
ออกมาแล้วน้องจะเล่นแอร์บอกเลย แล้วน้องก็จะ
โอ้โหแม่งไก่เต็มกระทะเลย โอ้นี่แค่เห็นก็น่ากินแล้วอะดูดิ
นี่เปิดดูว่านี่
สุดยอด สุดยอดมากครับ
ไม่ใช่
ดูใกล้ๆเลย อันนี้เราตำพริกก่อนใช่ไหม
งาน
ตำพริกกับกระเทียมเนี่ย
งานแล้ว
นี่ดูเป็นมือคนทำ คนนี้บอกเลยฮะ ตกปลาเก่งไม่พอครับผมยังทำกับข้าวอร่อยด้วยบอกเลย
นั่นแหละเบียร์ นะ น้ำอะไร น้ำลำไย
นี่ครับโอ้โห ดูดิ มันอร่อยมาก อันนี้ก็คือใบกะเพรา ใบกะเพราน้อยอ่ะมันจะมี เสียกอยอธิบายใบกะเพรานี้หน่อยดิมันเป็นไงนะ มันจะมีรสชาติมันจะแตกต่างกันยังไงนะ
แตกต่างจากกะเพราตลาดอยู่แล้ว นะ
มันเวลาเรากินไปมันจะเป็นไง
น้ำลำไยครับน้ำลำไย
มันจะเผ็ดเหมือนพริกใช่ไหม
เออ คือมันจะมีความเผ็ดร้อนในตัวของมันมากกว่ากะเพราที่เรา ใบใหญ่ๆที่เราซื้อตามตลาดนะ
อ๋อ นี่ฮะความพิเศษของมันเนี่ยอันนี้เราไปหาเก็บตาม ที่ไหนเนี่ยทุ่งนาใช่ไหม
เป็นกะเพราบ้านกะเพราที่ตามทุ่งนา
ดูดิ มันจะ เนี่ยมันเป็นสัตว์ไอผักปลอดสารพิษนะเนี่ยเห็นไหม เราจะสังเกตได้ว่ามันมีพวก
กะเพราพวกนี้มันจะเกิดเอง
<coughs> มันจะมีพวกไอ้ หนอน โอ้โหแค่ได้กินก็ฉุนแล้วอ่ะ เขาบอกว่าคนทำกับข้าวอร่อย กินมันจะฉุน อะไรนะ
เอาแบบคลุกคลิกคลุกคลิกหรือว่าแบบน้ำเยิ้มๆหน่อย
นั่นแหละอะไรแบบไหนที่มันอร่อยอ่ะจัดเลย
ไม่ค่อย แต่อยากคลุกข้าว
อ๋อแบบจะเอาแบบแห้งหรือว่าจะเอาแบบน้ำถ้าจะเอาแบบน้ำก็จะได้คลุกข้าวกินแบบ ไม่ติดคอ เนี่ยโอ้โหสุกแล้วสุกแล้วอ่ะ ดูดูน่ากินเกิน
เหลือ เหลือเมนูปลา
เออปลาที่เราตกมายังไม่ได้กินกันนะ
เราเอามาดองไว้ก่อน
<coughs> โอ้ฉุน นี่คือบ้านของเสียกอยนะเนี่ย บ้านของเสียกอย บ้านยังไม่เสร็จดีฮะกำลังทำอยู่ <laughs> กำลังสร้างอยู่ฮะนี่ไงเขาเรียกว่าวัยรุ่นสร้างตัว ดูดิ ยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จครับ เดี๋ยวจะวันไหนว่างๆเดี๋ยวจะรีวิวบ้านให้ดูว่าบ้านทรงไหนแบบไหนแต่บอกได้เลยสุดแน่นอน
ผนังล็อกหรือ
เนี่ยดูดิ อันนี้ผนังเขาเรียกว่าผนังไม่ต้องทาสีอะเนี่ย ไม่รู้
ปูนเปลือยปูนเปลือย ปูนล็อก
คือไม่ใช่ไอ้เรื่องหาช่างทาสีไม่ได้ ไม่ทาแม่งเลย แค่ได้กินก็หิวแล้ว นี่คือใส่อะไรครับรสดี
เวลาวะ
ดูดิ เครื่องครัวทำมากินเพียบ
รส ปรุงรสภูเขาทอง
ซอสภูเขาทอง
หมดแล้ว ไม่กิน
อะไรต่อ
ดูเรื่องซีอิ๊วขาวดูยังไง
อันนั้นคืออะไร ซีอิ๊วขาว นี่มันคืออะไร
ซีอิ๊วขาว
ทำไมเราต้องใส่ซีอิ๊วขาวด้วย
ซีอิ๊วขาวมันไม่ขาวนะมันดำ นะฮะ ดำ
นี่คืออะไร อันนี้คืออะไร น้ำตาลนะอ๋อนี่คือน้ำตาลทรายครับ น้ำตาลแดง
ตาลทรายแดง ผงนัว
<coughs> อันนี้มาจากประเทศญี่ปุ่นนะเนี่ย ไฮโนโมโตะ
บาดบาดบาด น้ำเหนียวข้น
อันนี้มันสุกยัง
แก้ว
แล้ว
แต่ยังไม่ชิม
ลอง ชิมวิธีชิมชิมไง อร่อยจน น้ำมูกน้ำตาไหลหมดแล้วเนี่ยดูดิไม่ได้กินเลย
ทำติดอะไรนะ
เติมเครื่องอีกแล้วครับ เครื่องปรุงรส
ปรุงรสสอง
เอาผงชูรส6อีก โอ้
ยังไงมันก็แซ่บ
ยังไงก็อร่อยอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดถึงความอร่อยแน่นอน นี่ฮะ
ครัวอยู่ได้เอาเยอะ ให้เครื่องให้เนื้อไก่มัน
ให้เนื้อไก่มันเข้ากันกับเครื่องใช่ไหม หรือว่าให้เนื้อไก่มันสุก
คั้นแบบ ในเนื้อให้มันออกมาให้หมด โปรตีน
เป็นไงล่ะ ใบกะเพราเราลงไปแล้วครับ
ไป น็อกใส่ข้าว
พอใบกะเพราลงปุ๊บเราปิดไฟทันที นี่มันเป็นสูตรใช่ไหมเป็นสูตรลับใช่ไหม
เนี่ย
โอ้ยังไง สักเหม็นวลคำวันนี้ อ๋อเสนอคำว่าจังไงแปลว่าอะไรวะเฮ้ย
แซ่บ
แซ่บแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง อยากจะบอกว่า อูมามิ
เอานะฮะ
อูมามิอูมามิ
จาน
เดี๋ยวไปดูหน่อยดิ โอ้พระเจ้า อร่อยที่สุดในสามโลกเลยผมบอกไว้เลยเนี่ย แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วเพื่อนๆดูดิ สุดสุดเก้ยสุดเก้ย
เชีย
ยุงนี่ยุง ยุงเนี่ยมันดูดเลือดหนูเต็มเลย
หลังจากกับข้าวเสร็จแล้วเนี่ยดูดิ เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูว่าอร่อยจริงนะบอกเลย หนูเป็นไร
เผ็ด
เผ็ดอะไรเผ็ด
ออกขึ้นจมูกเลย ขึ้นจมูกเลย ว่าใส่พริกโคตรเยอะ โอ้ขึ้นจมูกเลย
อะไรเผ็ด
เนี่ย
ไก่เหรอ
มันขึ้นจมูกเลย
เนี่ยดูดิดูดิ
โอ้
โอ้โห
เห็นไหมบอกแล้วขึ้นจมูกไม่เชื่อหนู
ใส่
มันเผ็ดไอ้นี่เผ็ดกะเพราปะวะ
เผ็ดร้อนกะเพราด้วย
โอ้ปวดหัวเลย
พริกด้วย
แต่ยังไงก็อร่อยอยู่ดีอ่ะ ดูดิ
ไม่ไหวไม่ไหว
มาเด้อกินข้าวกัน
รับไม่ได้
ทำไม่ได้ต้องกินไข่ดาว
อร่อยบอกเลย
บ้างทำไม่ได้ต้องกินไข่ดาวหนู
เออบายบาย ไปแล้วบ๊ายบาย ดีครับ